ใครเล่นแป้งเอิญบอกดิ
เอาเดี๋ยวนะปุ๊บปุ๊บ ใครเล่นแป้ง ใครเล่นแป้งลูกคะ ใครเล่นลูก หืม ใครเล่นลูกใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดมาเล่น
อ๋อ นั่นนะ โอเคค่ะ
เจ็ดมาเล่น
ค่ะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ